โอ้ย OVR ร้อยสิบ โอ้โห มากที่สุดใน patch โอ้ดวงโคตรดีเลยเปิด สามพัน เพชรได้แต่ตัวดีๆ โอ้โห ในที่สุดก็ทำได้ OVR ร้อยสิบ
เฮ้ย ดีใจอะไรอ่ะ
ก็ดีใจเรื่อง OVR ร้อยสิบ ไงพี่ โอ้โห ผมกว่าจะใช้ดวงนะ สามพัน เพชรกว่าจะได้ตัวดีๆนะ โอ้โห ร้อยสิบที่ทำยากนะพี่
แต่ patch หน้าพี่จะอัพ OVR ร้อยหก ร้อยเจ็ดเข้ามาในเกมแล้วนะ
สำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกม fcmobile เติมพาร์ทหรือเติมเกมมือถือราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ผมขอแนะนำนะครับ ร้าน CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับคุณอยู่ในช่อง BungFCM นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนะครับ แล้วก็รีวิวการเดินทางของผมนะครับ จาก OVR หนึ่งร้อยหก นะครับ ใช้เวลา สามสิบ วันนะครับ ไปที่ OVR หนึ่งร้อยสิบ เลยนะครับ แล้วผมใช้งบน้อยมากๆครับ บอกได้เลยว่าผมน่าจะเป็นสตรีมเมอร์คนเดียวนะครับ ที่ทำ OVR ร้อยสิบ นะครับ และถูกที่สุดนะครับ ไม่ถึงหมื่น เอ็ม นะครับ งงดิ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีมนะครับ พร้อมอธิบายนะครับ ว่าทำไมมันถึงถูกนะครับ ก็นี่จะเป็นทีมของผมนะครับ ก็จะเป็น OVR ร้อยสิบ เลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ หลายๆ คนอาจจะมองว่ามัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เอ็ม ใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายทีมก่อนนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ปีกซ้ายนะครับ ผมได้มาจากการเปิดนะครับ แต้ม สามหมื่น นะครับ ก็คือสตอยคอฟนั่นเองนะครับ ส่วนกองหน้านะครับ ผมเปลี่ยนจาก อาร์ ไนน์ นะครับ ตัวร้อยหนึ่งนะครับ เม็ดส้มนะ ขายแล้วเพิ่มเงินนิดๆหน่อยๆนะครับ มาเอาปะแปงนะพันกว่า เอ็ม นะครับ ส่วนปีกขวานะครับ ผมเปลี่ยนจากการินชา ร้อยสาม นะครับ มาเป็นหลุยฟิโก้นะครับ ก็เก็บเงินเพิ่มค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วน ซี เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม ผมเปลี่ยนจากหลายตัวนะครับ ผมเปลี่ยนมาหลาย gen มากนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ ผมลงมาลงที่โมดิกนะครับ อันนี้ซื้อเอง เพิ่งซื้อสดๆร้อนๆนะครับ จาก stream วันก่อนนะครับทำให้ขึ้น ร้อยสิบ ได้เลยนะครับ ไม่ไหวไม่ไหวอะ ไอ้เหี้ยหนึ่งนาทียังไม่ถึงเลย ไอ้เหี้ย ส่วนนะครับ ซี เอ็ม อีกตัวก็คือ แพทริก วิเอล่านะครับ อันนี้ผมเปิด สามพัน เพชรได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสตัมป์อีกตัวนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ได้ ร้อยสาม เหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ วิเอล่าจะเป็น ร้อยสี่ นะ ส่วน ซี เอ เอ็ม นะครับ ผมเปลี่ยนจากโรดี้นะ มาเป็นสไนเดอร์นะครับ ก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ตัวนี้โรดี้ตอนที่ผมขายก็เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเลิกติดดอยนะครับ เพิ่งขายได้นะ ผมรีบขายเลย ส่วนแบ็กซ้ายนะครับ ผมก็ได้มาจาก สามพัน เพชรเหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างโชคดีนะครับ ส่วนใน สามหมื่น แต้มนะ ผมได้สตอยคอปตัวเดียวที่ดีที่สุดเลยนะครับ ตัวอื่นผมไม่ได้ใช้เลยนะ แล้วก็เซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับผมได้ฟานไดมาจากการเปิด สามพัน เพชรอีกแล้ว โอ้โห ผมใช้ดวงปีนี้หมดแล้วแน่นอนครับ ปีหน้าไม่รู้จะทำยังไงนะ เออ ถ้าดวงมันไม่ดีนะครับ ส่วนเอเดอร์มิลิเตานะครับ ผมก็ขายดิไซยี่นะครับ ก่อนหน้านี้เป็นดิไซยี่ร้อยสี่นะครับ พัน เอ็ม นะ ผมซื้อมาเหมือนกันนะครับ ก็ขายไปเลยนะครับ เราก็เหมือนได้เงินมาฟรีๆ พัน เอ็ม นะครับ ผมก็เลยเอาไปเพิ่มเงินซื้อโมดิกมาเลยนะครับ ก็เลยทำให้ทีมผมขึ้นร้อยสิบนะครับ ส่วนแบ็คขวาผมก็ได้มาสดๆร้อนๆวันเดียวนะครับ กับที่ได้โมดิกเหมือนกันนะครับ ก็เพราะว่า ผมไปเติมแพ็คปฏิทินนะครับ แล้วผมเติมร้านใช่ไหมร้านเขาจะเปิดให้หนึ่งแพ็คนะครับ เกมมันบังคับเปิดแพ็คแรกในตอนที่เราซื้อเลยนะครับ เป็นร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ร้าน CookieLand นะครับเขาเปิดให้ผมได้เลยนะครับ ฟิลิปลามเลยร้อยสี่เลยโอ้โหผมเฟี้ยวเลย ตอนแรกผมใช้คาร์ลอสอาเบโต้ร้อยหนึ่งเมสส้มนะครับ ก็เฟี้ยวๆเลยนะครับ ส่วนเตอร์สเตเกนนะครับ เป็นตัวโกนะครับที่ผมใช้มาสักพักแล้วแหละ เป็นร้อยสามที่ถูกที่สุดนะ ผมก็ไม่ค่อยมีเงินด้วยนะ ตอนนั้นก็เลยใช้เตอร์สเตเกนไปเลยนะครับร้อยสามที่ถูกที่สุดนะ ส่วนดีขึ้นมาหน่อยก็อาจจะใช้อาริซอนแทนก็ได้นะครับ เพิ่มเงินประมาณ ร้อย เอ็ม เองนะครับ ได้ส่วนสูงที่เพิ่มมาด้วยนะ ก็ที่หลายๆคนสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมพูดว่ามันไม่ถึง หมื่น เอ็ม มันแค่ หกพัน เอ็ม นะครับ ก็มาดูเลยนะครับว่าผมจะนับรวมจำนวนมูลค่าทีมผมให้ดูนะครับ ว่ามันเท่าไหร่นะครับดูนะครับปั๊บแปงผม หนึ่งพันสามร้อย เอ็ม นะครับ แล้วก็โมดิก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เอ็ม นะครับ แล้วก็หลุยส์ฟิโก้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม นะครับ แล้วก็สไนเดอร์นะครับ หกร้อยแปดสิบเจ็ด เอ็ม นะครับ ส่วนเตอร์สเตเกนนะครับ ก็ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เอ็ม นะครับ โดยรวมมูลค่าทีมผมที่มันขายได้จริงๆเป็นทองจริงๆนะครับ ก็แค่ประมาณ หกพัน เอ็ม เท่านั้นเองนะครับ ถ้าไปเทียบกับสตรีมเมอร์คนอื่นนะครับ ที่เขาทำร้อยสิบนะ ผมน่าจะเป็นคนที่ทำร้อยสิบได้ถูกที่สุดแล้วนะเพราะว่าผมเปิดตัวขายไม่ได้เยอะมากครับ ผมก็มาใช้บ้างแล้วก็เอาไปย่อยบ้างนะครับ ส่วนล่าสุดที่ผมได้มาด้วยก็ <laughs> ได้ฮัมซิกมาด้วยนะครับ สามพัน เพชรนะครับ ผมก็น่าจะขายสไนเดอร์นะครับ เอาเงินมาเก็บไว้เผื่อทำกำไรนะครับ แล้วก็ใช้ฮัมซิกนะครับ เพราะว่านะครับแพทปัจจุบันนะครับ แจกมาเชเยอะมากนะครับ แล้วก็ทำให้เรานะครับประหยัดงบไปได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็เก็บแต้มไว้แลกตัวเอามาใช้ก็ได้นะครับ เออก็เดี๋ยวส่งท้ายนะครับ ผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ ในไลฟ์นะ ที่ผมมาเฮฮากับเพื่อนๆนะครับ ที่มานั่งซื้อตัวนะครับ แล้วไม่มีใครขายให้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ บรรยากาศตอนที่ผมเปิดปฏิทินด้วยนะ ผมก็คาดหวังตัวที่จะมาแบกทีมให้มันขึ้นร้อยสิบได้ไง ผมเผื่อผมได้ร้อยห้าใช่ไหมผมเปิดปฏิทินที่อ่าทางร้านนะครับ เขาเปิดฟิลิปลามให้ผมได้ร้อยสี่นะ แล้วมันก็มีให้ลุ้นนะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศตอนนั้นนะครับ มาวะ อาร์ ไนน์ นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์นะ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกคน ทุกคนนะขอพลังนะครับ ชูมือนะครับ ทุกคนนะครับ กด โอ เจ็ด นะครับ ขอทุกคนนะครับ ขอให้กด โอ เจ็ด เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอ เจ็ด นะครับ นะครับ ตะเบะนะครับ ให้ผมหนึ่งทีนะครับ เพื่อเป็นการพีชีพนะครับ ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้านะครับ มา ทุกคนพิมพ์ โอ เจ็ด มาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอ เล็กเจ็ดนะ โอ เล็กเล็กเจ็ด มา เคารพผมหน่อย ไอ้เหี้ยไม่มีใครพิมพ์มาเลย ไม่มีใครเคารพกูเลย ไอ้ แม่งไม่มีเฮ้ย แม่งความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือหายหมด ตัวดีๆมาแล้ว โอเจ็ดไม่ใช่โอเคไอสอง โอ้ เฮ้ยไอเฮียรอดตัว ไอเฮียไม่มีไม่มีรวงข้าว แล้วมันก็ไม่มีตัวดีๆเช่นกัน <laughs> แม่งแทบไม่มีตัวดีๆเลยมันลงดอนะมี ซี อาร์ เซเว่น นะ ที่พอจะเป็นไปได้นะครับ แอล ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู โล เฮ้ยหลุยฟิโก้เถอะเอาหลุยฟิโก้ก็ไม่ได้ ชิบหาย ข้าวประจำ ผมเห็นแวบๆว่ามันมีรวงข้าวนะ แต่ว่ารวงข้าวอ่ะ เอาแล้วกดหน้าจอไปอีกโอ้ ไข่วะ โอ้โอ้ อะไรยับยับเลยโอ้โหเจ๊ง โอ้ยเจ๊ง กระบง <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวทีมผมในปัจจุบันที่ผมภาคภูมิใจนะครับขึ้นร้อยสิบโดยแทบไม่ได้เติมอะไรเยอะเลยนะผมเติมไปประมาณพันกว่าบาท สองพัน บาทเองนะในช่วงเดือนนิดๆที่ผมเล่นมานะครับจากร้อยหกจริงๆนะครับผมสัญญาเลยผมสาบานด้วยว่ามันไม่เกิน สองพัน จริงๆที่ผมเติมมาประมาณเดือนนิดๆนะครับประมาณสามสิบกว่าวันนะเออตีเป็นเดือนนึงก็ได้ครับ ผมเดินทางมาไกลมากเลยทีมผมจากร้อยหกนะครับจากทีมแบบนี้ มาสู่ทีมแบบนี้นะครับโอ้โห ก็ค่อนข้างภูมิใจในตัวเองนะครับที่มือตัวเองนะกดไปได้นะครับร้อยสี่ ร้อยห้าออกทั้งนั้นเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่บังต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ